คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปวันนั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
ขอเชิญพี่ๆน้องๆทุกคนไปร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยกันไปสัมผัสอากาศหนาว พร้อมกับไปพบกับศิลปินมากมายในครั้งนี้ ไม่เคยไปในครั้งแรกแต่ครั้งนี้จะไปอยากรู้ว่าสุดยอดแค่ไหน แต่เห็นภาพในครั้งที่หนึ่งนี่คือสุดยอดมาก เลยอยากไปเป็นส่วนหนึ่งส่วนร่วมในงานครั้งนี้ ไว้ไปเจอกันนะครับเพื่อนๆ ใครกดไลค์ขอให้โดน ขอให้โดน บ๊ายบาย